วิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 1 ปะทะซันเดอร์แลนด์ทีมอันดับ 6 ณ สนามสวอนซี .com สเตเดียม เลสเตอร์ต่อ 1-10 เลสเตอร์ฟอร์มแจ่มชนะติดต่อกันมา 4 เกม ส่วนความพร้อมต้องรอเช็คฟิตยูนุสอักกุลปีกชาวตุรกีที่เจ็บจากเกมชนะสวอนซี 3-1 หากไม่ไหวจะเข้าไปผสมโรงกับเดนิส บราดโทมัสแคนนอนและคาลัมดอยที่ยังคงเลี่ยงอยู่เดิม นอกจากนั้น ก็ยังพร้อมรบ แต่นารุกอาจจะพักเจมี่วาร์ดี้และส่งอีเฮนาโชลงล่าตะข่ายแทนเพื่อมีความสด ที่เหลือก็เป็นตัวเดิมแดนกลางมีแฮร์รี่วิงคินันเดลเบอรี่ฮอลและวิเฟตเอดิดี้ประสานงานร่วมกัน ส่วนซันเดอร์แลนด์มีตัวเจ็บอยู่เพียบไม่ว่าจะเป็น คอรีอีแวน เจมาเตเต้ อาจิโบล่าอาเลเซ่และเดนิสเซอร์คิน ส่วนตัวหลักบางรายที่ได้พักจากนั้นก่อนก็จะกลับมาเป็นตัวจริงนำโดยโจ๊บเบลลิงแฮม และเปียเอ็กซ์วา ปล่อยให้นาซิลี่ลูซีนยืนหน้าเป้า ชั่วโมงนี้ใครมาเจอเลสเตอร์โอกาสกลับบ้านมือเปล่ามีสูง เนื่องจากเจ้าถิ่นเก็บชัยชนะมาแล้ว 7 เกม โดยชนะในบ้าน 5 จาก 6 นัดที่ผ่านมา แถมยิงกระจายทุกนัด ส่วนซันเดอร์แลนด์ช่วงหลังเมาหมัดพ่ายมา 2 เกมรวด เสียไปถึง 6 ประตูยิงได้ลูกเดียว 3 เกมนอกบ้านล่าสุดออกไปพ่ายทีมท้ายตารางอย่างสโต๊กอีกด้วย นอกจากนั้น 4 ครั้งหลังที่แมวดำมาเยือนสังเวียนนี้ก็พลาดท่าออกมาทั้ง 3 แต่นั้นภาพรวมกับราคา 1 ลูกให้วางต่อแบบยาวๆ ผลที่คาดเลสเตอร์จะต้อนชนะ 2-0 อับดุลฟาตาวูปีกาน่าเผย ทีมต้องไม่หลงระเริงกับชัยชนะ โดยย้ำว่าทีมยังต้องคว้าชัยในเกมแชมเปี้ยนชิพนัดต่อไปกับซันเดอร์แลนด์วันอังคารนี้ ลูกทีมของเอโซมาซิก้าออกไปเยือนสวอนซีก่อนชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 จากการทำประตูของยานิกเวสเตอร์การ์ด อับดุลฟาตาวู และเคเดซี่อิเฮนาโช ปีกดาวรุ่งกาน่าทำประตูได้ให้กับเลสเตอร์ได้สำเร็จ นี่คือช่วงเวลาสำคัญของเขา ซึ่งมีส่วนช่วยให้สโมสรคว้าชัยชนะในเกมเยือน 6 นัดติดต่อกัน ตอนนี้ผมดีใจจนพูดไม่ออก ผมกำลังเฝ้ารอประตูแรก และผมคิดว่าจะทำประตูได้อีกหลายประตู เพราะมีความสุขมากกับลูกแรกของผม นัดต่อไปเลสเตอร์จะรับการมาเยือนของแมวดำซันเดอร์แลนด์ของโทนี่โมเบรที่สนาม King Power Stadium วันอังคารนี้ เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยตอนนี้เลสเตอร์มีแต้มห่างจากอิปสวิชอันดับ 2 อยู่ถึง 5 แต้ม โดยฟาตาวูตั้งเป้าจะพาทีมคว้าชัยชนะนัดที่ 12 จากการลงสนาม 13 นัดให้ได้ ผมแค่ทำให้แฟนๆมั่นใจว่าเราจะทำมากกว่าที่เราเคยทำ เราพร้อมเสมอสำหรับเกมนี้ เราทุ่มเททุกอย่างเต็มที่ และเราจะคว้าชัยชนะในวันอังคาร ทุกคนพร้อมแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่ได้ลงเล่น ทุกคนก็สนับสนุนทีม และด้วยทีมที่เรามี ผมคิดว่าเราไม่ต้องสงสัยเลย ผมภูมิใจกับทีมเสมอ ทุกครั้งที่เราพร้อมสำหรับเกม เปิดสถิติสุดแจ่มของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่อาจทำให้กลับมายึดเป็นตัวหลักแมนยู ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาปีศาจแดงต้องประสบปัญหาผู้เล่นพาบาดเจ็บ โดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง นั่นทำให้แม็กไกวร์ที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นสำรองเต็มตัวในยุคของเทนฮากกลับมามีโอกาสเป็นตัวจริงอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดี โดยเกมนี้แม็กไกวร์ได้ทำสถิติไว้อย่างน่าสนใจ ส่งผลอาจถึงขั้นทำให้เขากลับมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมอีกครั้งเลยก็ว่าได้ แม้ว่าผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังจะมีจังหวะพลาดเห็นอยู่บ่อยๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแม็กไกวร์เป็นผู้เล่นกองหลังที่เลี้ยงบอลหรือพาบอลขึ้นหน้าได้ดีมากๆคนหนึ่ง ซึ่งการที่กองหลังสามารถทำแบบนั้นได้ ส่งผลให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ที่ต้องเข้ามาวิ่งบีบ หรือตั้งโซนเกมรับนั้นผิดแผน เสียระบบไปหมด และนั่นจะทำให้ทีมมีเกมรุกที่เปิดกว้างมากขึ้น หากดูตามกราฟสถิติในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แม็กไกวร์คือคนที่มีสถิติครองบอลและพาบอลไปพื้นที่สุดท้ายได้มากที่สุดในเกม ไม่ใช่แค่มากกว่าทั้งทีมตัวเอง แต่มากกว่าในทีมของคู่แข่งด้วย หากจำกันได้ดี นี่เป็นจุดเด่นที่แม็กไกวร์ทำมาตลอดตั้งแต่สมัยที่อยู่กับเลสเตอร์แล้ว ซึ่งเขาคือหนึ่งในคุณสมบัติที่หลายๆสโมสรชื่นชอบ ยกตัวอย่างเช่นแมนซิตี้ก็เคยมีข่าวกับแม็กไกวร์อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งหากว่ากันแล้วแม็กไกวร์หากรักษามาตรฐานเกมรับให้ดี และทำสถิติในเกมดังกล่าวให้คงเส้นคงวาควบคู่ไปด้วย ก็น่าสนใจมากว่าอนาคตของเซนเตอร์แบ็กคู่หลักของปีศาจแดง จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นตัวเขาที่เข้ามาแทนหรือไม่